เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ เอฟซีมาทุกคน ตอนนี้ทางสาวหล้ากะว่าสิออกไปนอก แต่ว่าสาวหล้าสิเสียหม่องนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแนมบ่เห็นรถ ทางเข้าหมู่บ้านสายบุญ <laughs> พาก็พาไป โอ้ย ผ้านี่ เดี๋ยวสาวหล้าเอานี่ไว้ก่อน สบายดีน้องทง เอ้า หมดมันเลยนะฮะ น่ะ ถ้าฟังเสียงหมดมันแล้ว น้องทงมันไปใส่น้ำมันเนาะ เพิ่นก็จอดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทำท่าคือน้ำมันสิหมดนี่แหละ เพราะว่าหลายเทื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี้แบบว่าเฮาขี่รถมาแหละ แนมบ่เห็นกันว่าซั่นซะ แนมบ่เห็นกันแล้วก็เกือบพลาดหลายเทื่อแล้ว โดย เพราะว่าแม่ก็เที่ยว ลูกสาวหล้าก็เที่ยวแบบนี้นะ ก็เลยห่วงความปลอดภัยเนาะ ครั้งก่อนนี่ก็สาวแหลมลาวมาเสีย ตอนที่ลาวมาอยู่ใหม่ๆ ก็ เนี่ย ครั้งนี้ก็เมื่อกี้ก็ว่าสิพากันมาแหละ แต่ลาวก็คาเวียกเนาะ มันก็สิค่ำแล้ว กับทางเขาบอกเราก็ว่าสิพากันมาเสียหญ้า เพราะมันจั่งบ่หกเนาะ แนมเข้ามามันกะ ทางเข้ากะเนาะ ก็ฉัน สาวหล่าก็ว่าสิออกไปนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่แนมเห็นความสำคัญหม่องนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเคยหลายสองเทื่อแล้วสาวหล่า พาดังหึม เสียงหายใจก็ดังหืดๆ อยู่เนาะ สิไมค์กะ เจ้าสิได้ยินแต่เสียงหายใจบ่เนี่ย เยี่ยม หยับไกลออกมา จักไมค์สิได้ยินหรือบ่ โอ้ ปวดแขน หิว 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 บ่ฮู้ว่าสิได้ยินหรือบ่ เพราะว่าเสียงหายใจหอบหืดๆ อยู่เนาะ เสียทางเขา เวลาเขามากะแนมเห็นกัน โอ้ย ปวดแขนคือกันนะ มา เดินเนาะ กับทางนี้อีก เพราะว่าเวลาเฮามาก็บ่เห็นได้พ่อพี่น้อง นี่เป็นตะเกียน โอ้ย เอาเวลาขี่เข้ามามันจังเห็นทางเด้ เห็นทาง เว้าผิดเลยเนาะ เวลาขี่เข้ามาจังเห็นกันแล้ว มันจังบ่เกิดอุบัติเหตุ เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้าง พัก เน้นทำงานก่อน <laughs> บ่อยากเว้าหลาย มันเว้าหลาย มันแบบ มันสิได้ยินเสียงหายใจเนาะ ลิ้นไก่แฮงสั่น <laughs> ลิ้นพันกันแบบ เอ้า ลิ้นไก่ใหญ่ <coughs> พากะ โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย มาจ้ะแม่ มาจ้ะแม่เลย มาจ้ะแม่ ไปมาหลายคน บ่มาหลายคน บ่เป็นหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหล่าเสียหม่องนี้ มื้อหน้าเขาเสียทางหน้าก็ได้ เพราะยังหลายอยู่ ເດັກອອກແລ້ວບໍ່ຈັກ. ແຕ່ທາງສະແລມກໍເສຍຜູ້ດຽວ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ເພາະວ່າມື້ໜ້າກໍຈັ່ງໂຮມໂຕກັນເສຍໃຫ້ມັນແປນ ຈັ່ງໄດ້ເຫັນໂຈດສະບາຍ. ເມື່ອຍເດ້ <laughs> ປວດແຂນ. ໂດຍເນາະ ບາງທີກໍນັດກັນ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາມັນບໍ່ຄືກັນ ບາງທີສາວຫຼ້າວ່າງ ເຂົາບໍ່ວ່າງ <laughs> ເພາະວ່າຕ່າງຄົນກໍຕ່າງມີໜ້າທີ່ໃຜມັນ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ຊຸມນຸມກັນປານໃດເນາະ ເຮັດວຽກລວມ ຄວາມໝາຍກະ ບັດບາງທີເຂົາວ່າງ ສາວຫຼ້າບໍ່ວ່າງນະ ມັນກໍເລີຍ ອັນນີ້ ທີ່ຈິງວ່າເວົ້າກັນແລ້ວວ່າຊິມາເຮັດນຳກັນ.
ຟ້າດັງແລ້ວ ຝົນຈະມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ບໍ່ມີໃຜຢາກມີອະດີດບໍ່ດີ ບໍ່ມີໃຜຢາກເປັນຈັ່ງຊີ້. ເຫຼືອໜ້ອຍດຽວແລ້ວ ໝ່ອງໂຄ້ງຈອດລົດຂວາງທາງເຂົາອີກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ຕົກໃຈໝົດເລີຍ ໂອ້ຍ. ເສຍຫຍ້າສັນຍານ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້. ເສຍຫຍ້າສຽງທາງລະແວງ. ພ້າກໍບໍ່ເຂົ້ານຳ.
<laughs> ຈອດລົດຕັນທາງເລີຍ. ຢ້ານເວລາຂີ່ລົດມາຈັ່ງເຫັນຄັນລົດນີ້ຫັ້ນນະ ມັນຈັ່ງບໍ່ເກີດອຸບັດຕິເຫດ. ຕົກ ເມື່ອຍໄດ້ນີ້ ໂອ້ ຈອດລົດກິນທາງເລີຍ. <laughs> ມາແມ່ ມາແມ່ ເງິນຄ່າຈ້າງ ເອົາມາ ເອົາມານະແມ່ ເອົາມານະແມ່ເລີຍ. <laughs> ຫຍອກກັນກຳລັງໂຊກພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ວ້າວ ວ້າວ. ວ້າ ເຖິງມັນຊິບໍ່ປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍໄຄແດ່ເນາະ ມັນກໍແນມເຫັນແດ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໃສ? ໂອ້ຍ ເຈັບແຂ້ວ. ເພາະວ່າເສຍ ເພາະແບບວ່າ ເວລາເຮົາຂີ່ລ້ຽວໂຄ້ງເນາະ ເຮົາກໍຊິເຫັນລົດແດ່ນະ ແຕ່ໝ່ອງນັ້ນມັນຢູ່ໃນສວນເພິ່ນແຫຼະ ສະຫຼະເສຍບໍ່ໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຍ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍ ถือว่าเฮาก็ได้ออกแฮงออกกำลังกายตอนสิแลงๆ สลายไขมันเนาะ โดยมื้อหน้าจั่งชวนหมู่ชวนคู่มาเฮ็ดซ่อยกัน มื้อนี้ก็ <laughs> มันสิค่ำแล้วก็ต่างคนก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไผมันเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวหล่าก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี